สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลเม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับรายการเสียงตามสาย ประจำวันพุธที่ 24 กรกฎาคม 2567 ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์ตังคำ ตำแหน่งผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ นายพิสิทธิ์ เม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ ได้มอบหมายให้กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นำเด็กนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ลายาง เข้าร่วมการแข่งขันจักรยานขาไถ ในกิจกรรมการแข่งขันจักรยานขาไถเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ในวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ณ ลานกิจกรรมศูนย์การค้าโรบินสันแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยมีเด็กหญิงจิรพิญญา วิราชไผ่เงิน และเด็กชายชนะศักดิ์ใจวงกาศ นักกีฬาตัวน้อยของเราเข้าแข่งขันในครั้งนี้ และผลการแข่งขัน เด็กหญิงจิรพิญญา วิราชไผ่เงิน ได้ลำดับที่ 4 ประเภทรุ่น 4 ปีหญิงค่ะ และงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัดได้เข้าร่วมรับฟังการประชุมออนไลน์ โดยสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ เรื่องการสร้างความตระหนักรู้ การจัดการปัญหาเฟซบุ๊กปลอมที่แอบอ้างเป็นหน่วยงานราชการ เพื่อรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการป้องกันการรับมือ รวมถึงเพิ่มความรู้ในการรายงานเกี่ยวกับกิจกรรมที่น่าสงสัย ที่จะช่วยสนับสนุนการทำงานของหน่วยงาน บังคับใช้กฎหมายในการตรวจสอบและดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด ในวันพุธที่ 24 กรกฎาคม เวลา 10 น.ถึง 11 น.30 น.หน้าห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ ช่วงต่อไปเป็นช่วงสาระน่ารู้นะคะ สาระน่ารู้แรก แมลงก้นกระดก พบได้บ่อยในฤดูฝน แมลงก้นกระดก หรือด้วงก้นกระดก เป็นแมลงเล่นไฟขนาดเล็ก ลำตัวมีสีดำสลับส้มเป็นปล้องๆ หากถูกแมลงก้นกระดกกัด จะมีอาการรู้สึกปวดแสบปวดร้อน พบรอยไหม้เป็นแนวยาวไม่กระจุก ไม่มีตุ่มน้ำเป็นผื่นคล้ายเริมหรืองูสวัด มักพบรอยบริเวณนอกเสื้อผ้า ในบางคนที่แพ้พิษอาจมีอาการรุนแรง เช่น พุพอง คลื่นไส้อาเจียน หรือเริ่มมีไข้ แต่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต เรามาดูการรักษาหากถูกแมลงก้นกระดกกัดนะคะ ให้รีบล้างด้วยน้ำสบู่และน้ำสะอาด หรือใช้น้ำเกลือสำหรับล้างแผลล้างทันที หากเกิดตุ่มและรอยแดงขึ้นแล้ว สามารถทายาเพื่อรักษารอยแดง ซึ่งจะหายไปเองประมาณ 2-3 วัน รอยดำที่เกิดขึ้นจะค่อยๆจางหายไปเองไม่เป็นแผลเป็น และหากมีอาการรุนแรง เนื่องจากมีแพ้พิษ ให้รีบพบแพทย์ เรามาดูวิธีการป้องกันหากถูกแมลงก้นกระดกกัด หากพบแมลงก้นกระดก ห้ามสัมผัสโดยการปัดหรือบดขยี้ ควรใช้วิธีเป่าหรือสะบัดออก ปิดหน้าต่างและประตูให้สนิท และควรเช็คบริเวณที่นอนเสมอว่ามีแมลงอยู่หรือไม่ ขอบคุณที่มา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สาระน่ารู้เรื่องถัดไป ไข้หวัดใหญ่ โรคหวัดที่ต้องระวัง สาเหตุ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซา ซึ่งจำแนกได้ 3 ชนิดที่พบมากที่สุด ได้แก่ H1N1 และ H3N2 รองลงมาคือชนิด B และ C อาการจะมีไข้สูง ปวดศีรษะ ร่างกายอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สำหรับการป้องกันนะคะ ปิดปาก ปิดจมูก สวมหน้ากากอนามัย เลี่ยง เลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยและสถานที่แออัด หยุด หยุดเรียน หยุดทำงาน พักรักษาตัวที่บ้าน ป้องกันได้โดยวิธีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สม่ำเสมอทุกปี ขอบคุณที่มา กรมควบคุมโรค สาระน่ารู้เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ รับประทานอาหารวันละมื้อ โดยการทำ IF 20:4 ช่วยกันลดค่าน้ำตาลและไขมัน รวมถึงน้ำหนักที่ลดลง การกำจัดอาหารแบบ IF อดอย่างไรให้สุขภาพดี การทำ IF เป็นวิธีลดน้ำหนักแบบจำกัดเวลารับประทานอาหาร เพื่อช่วยควบคุมปริมาณแคลอรี่หรือพลังงานที่ร่างกายจะได้รับ ซึ่งส่งผลให้การควบคุมน้ำหนักตัว แบ่งหลักการทำ IF ออกเป็น 2 ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรก รับประทานอาหาร ช่วงเวลาอดอาหาร สูตร IF ยอดนิยม สูตร IF 16-8 คือ รับประทานอาหาร 8 ชั่วโมง และอดอาหาร 16 ชั่วโมง เช่น รับประทานอาหารเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา แต่หลังเวลา 18 นาฬิกาจะเป็นช่วงอดอาหาร เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มทำ IF เพราะทำได้ง่ายและไม่กระทบกับชีวิตประจำวันมากเกินไป สูตรอื่นๆ เช่น สูตร 18-6 19-5 และ 20-4 เป็นการจำกัดเวลารับประทานอาหารที่เคร่งครัดมาก หรือสูตรอาการอดอาหารเป็นบางวัน เช่น 5-2 โดยจะรับประทานอาหารตามปกติ 5 วัน และอดอาหาร 2 วันต่อสัปดาห์ การทำ IF ให้ได้ผลดี ไม่รับประทานอาหารที่มีแคลอรี่สูงเกินไป เช่น อาหารไขมันสูง อาหารหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารดีและอิ่มท้องนาน เช่น โปรตีน ไฟเบอร์ หากรู้สึกหิวในช่วงเวลาอด สามารถดื่มน้ำเปล่า ชา หรือกาแฟ ไม่ใส่น้ำตาลได้ เข้านอนไม่เกิน 22 นาฬิกา เพื่อให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น ออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักแบบ IF หากมีโรคประจำตัวเช่น เบาหวาน หรือมียาโรคประจำตัวที่รับประทานอยู่ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทำ IF เพื่อปรับรูปแบบให้เหมาะสม และเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณที่มา กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข จบไปแล้วนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละได้ที่ เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ www.mela.go.th หรือทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055030579 ทางโทรสาร 055030539 หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ขององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ สารบัญ_tak@mela.go.th ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ รายการเสียงตามสาย ออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวไร้สายเป็นประจำทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป และยังสามารถติดตามย้อนหลังผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ สำหรับวันนี้ การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลเม่หละได้รับทราบกัน ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหาร นำทีมโดยนายพิสิทธิ์ เม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเรา ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ